นับวันดูจะเป็นอีกหนึ่งดีลล้มเหลวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปทุกทีครับสำหรับแอนโทนีปีกจอมหมุนที่ย้ายจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง โดยค่าตัวสูงถึง แปดสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรเอาล่ะย้อนกลับไปช่วงแรกถ้าจำกันได้แอนโทนีเปิดตัวสุดร้อนแรงโดยฟอร์มซัดประตูสามเกมติดแถมแต่ละทีมที่ยิงได้ส่วนใหญ่จัดอยู่ในกลุ่มหัวตารางทั้งนั้นไล่ตั้งแต่เกมชนะอาร์เซนอล สามหนึ่ง บุกแพ้แมนซิตี้ หกสาม ก่อนจะปิดท้ายด้วยการยิงเอเวอร์ตันพาทีมชนะ หนึ่งสอง สำหรับแอนโทนีนะวันนั้นตัวเขาฉายแววคุ้มและดูมีของไม่น้อยคือย้ายมาด้วยค่าตัวระดับร้อยล้านคุณต้องเริ่มต้นเปรี้ยงปร้างแบบนี้แหละถึงจะสมกับที่แฟนบอลคาดหวังอย่างไรก็ตามฝีเท้าช่วงแรกเหมือนจะเป็นเพียงฮันนีมูนที่เด็กผีชื่นใจได้ไม่นานครับเพราะสุดท้ายปีกบราซิเลียนเหมือนจะค่อยๆหมดโปรรู้ตัวอีกทีแอนโทนีก็ออกทะเลไปไกลแล้วจะฟอร์มการเล่นที่มีแต่ทรงกับทรุดชนิดผ่านมาสองฤดูกาลเต็มลงสนามไปแปดสิบหกนัดยิงได้เพียงสิบสองประตูกับอีกห้าแอสซิสต์เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มาพร้อมกับความกดดันจากค่าตัวมหาศาลไหนจะนอกสนามยังมีปัญหาคดีทำร้ายร่างกายแฟนเก่าที่คาราคาซังอยู่พักหนึ่งและแม้จะรอดตัวไม่โดนคดีเพราะหลักฐานไม่เพียงพอในภายหลังหากแต่เรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นรบกวนจิตใจปีกจอมหมุนให้เสียสมาธิไม่มากก็น้อยแต่สลับมาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นี่ก็เข้าปีที่สามของแอนโทนีกับแมนยูไนเต็ดแล้วแต่ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับที่แย่กว่านั้นคือปัจจุบันเขาตกเป็นสำรองเต็มตัวแทบไม่ได้ลงเล่นถึงตรงนี้โปรแกรมผ่านมาสิบนัดทุกรายการแอนโทนีเพิ่งจะได้ลงไปแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านาทีโดยตัวเขาเพิ่งจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงเกมแรกและเกมเดียวแมตช์เปิดบ้านรับบาร์นสลีย์ในถ้วยลีกคัพที่บรรดาดาวรุ่งตัวสำรองได้โอกาสลงไปเคาะสนิมคือแม้แต่เอริกเทนฮากที่ซื้อศิษย์เก่าคนนี้มากับมือก็ยังไม่สามารถเค้นฟอร์มดึงศักยภาพแอนโทนีให้ออกมาได้อย่างที่ควรจะเป็นแอนโทนีอยู่ที่นี่มาสองฤดูกาลและเขาก็คงไม่ดีไปกว่านี้แล้วล่ะถ้าคุณดึงผู้เล่นค่าตัวมหาศาลมาร่วมทีมนักเตะเหล่านี้ต้องสร้างความแตกต่างได้ทันทีเขาต้องแสดงคุณภาพออกมาทั้งการยิงประตูและทำแอสซิสต์ไม่กี่เดือนก่อนยาปสตัมตำนานแมนยูไนเต็ดออกมาพูดถึงแอนโทนีไว้แบบนั้นครับเรียกว่าตลอดสองปีกว่าในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักของปีกจอมหมุนกลับมาว่ากันต่อเรื่องค่าตัวอย่างที่เล่าไว้เมื่อตอนต้นแอนโทนีย้ายมายูไนเต็ดโดยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านยูโรประเด็นน่าสนใจคือล่าสุดทรานสเฟอร์มาร์คเว็บไซต์ข้อมูลฟุตบอลชื่อดังทำการวิเคราะห์มูลค่าทางการตลาดของนักเตะโดยประเมินจากฝีเท้าฟอร์มการเล่นอายุและสัญญาที่เหลือกับต้นสังกัดจะพบว่าค่าตัวของแอนโทนีที่เคยพุ่งทะยานไปถึงร้อยล้านตอนย้ายมาค้าแข่งกับแมนยูลดลงมาเหลือเพียงยี่สิบล้านยูโรเท่านั้นคือถ้าจะขายนักเตะตอนนี้แมนยูไนเต็ดจะขาดทุนยับยับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่น่าเจ็บใจยิ่งกว่าคือเมื่อย้อนกลับไปปี สองพัน ยี่สิบสอง ก่อนย้ายมาอังกฤษจะพบว่าค่าตัวจริงๆของแอนโทนีควรอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรด้วยซ้ำ และนั่นน้อยกว่าตัวเลขที่แมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอไปเกินครึ่ง ที่สำคัญเล่นไปเล่นมา สอง ซีซั่น ค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรตอนนี้ ถูกกว่าราคาประเมินสมัยอยู่อาแจ็กซ์ซะอีก โดยปัจจุบันแอนโทนีในวัย ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า ยังเหลือสัญญากับแมนยูอีก สาม ปีเต็ม พร้อมรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์แน่นอนไม่มีใครรู้อนาคตว่าปีกบราซิเลียนกับปีศาจแดงจะจบลงแบบไหน หากแต่ถึงวันนี้วัดกันด้วยฝีเท้าฟอร์มการเล่น และค่าตัวที่หล่นวูบจนน่าใจหาย คงไม่เกินจริงนักหากจะกล่าวว่าแอนโทนีคืออีกหนึ่งดีลล้มเหลวในประวัติศาสตร์การซื้อตัวนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ